สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนทุกๆท่านครับผมเช้าวันนี้นะครับตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการที่หลายๆคนในประเทศไทยค่อนข้างที่จะหวาดระแวงกันในเรื่องของ Corona 2019 หรือว่าโควิด -19 นะครับที่มาจากประเทศจีนนะครับแล้วก็เมื่อเช้าได้ฟังข่าวนะครับแล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลจากหลายๆที่ที่เป็น ที่มาของข่าวที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นช่อง 9 อสมทหรือไม่ก็ mcot.net ประมาณนั้นแหละนะครับก็ได้ศึกษาดูนะครับก็ สิ่งที่เห็นก็คือ แพทย์ก็แนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่ากินผักกินผลไม้มันสามารถที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของโควิด -19 ได้นะครับซึ่งมันก็จะตอบโจทย์ทันทีเลยว่านะครับสวนผมแล้วก็อยู่ห่างไกลจากในเรื่องของเขต ในเมืองด้วยนะครับอากาศสบายเย็นสบายผักผลไม้ตามที่เห็นไม่ต้องพูดถึงครับ เยอะเลยนะครับ จะกินพริก <laughs> จะกินมะเขือพวงจะกินอะไรล่ะพวกข่าพวกปลีกล้วยมีหมดเลยครับนะครับตามที่สวนเราก็จะมีพืชผักผลไม้ที่ปลูกรองรับในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าเกษตรพอเพียงหรือว่าเกษตรพึ่งพาตนเองนะครับแล้วมันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่า วันนี้ก็จะมีเนี่ยครับ จาก ทางสำนักข่าวไทยก็บอกว่านะครับการแพทย์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่ากินแล้วมันจะมีส่วนทำให้ป้องกันในเรื่องของโควิด -19 ได้นะครับแล้วมันก็จะมีในเรื่องของ สมุนไพรตัวหนึ่งครับ ที่บอกว่าสามารถที่จะ ใช้ในเรื่องของคือจะไม่มีผลทางการแพทย์ที่ชัดเจนครับแต่ว่ามันก็จะมีผลการวิจัยที่สอดคล้องกันว่าจะมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่สามารถที่จะน่าจะเป็นตัวที่ป้องกันในเรื่องของโควิด -19 ได้ซึ่งตอนนี้บรรจุภัณฑ์หรือไม่ก็ผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นก็จะขาดแคลนในท้องตลาดนะครับมันก็คือฟ้าทลายโจรนะครับฟ้าทลายโจรนะครับเท่าที่ผมได้ฟังข้อมูลจากข่าวเมื่อเช้านี้ก็คือถ้าในกรณีที่เราไม่มีที่เป็นแคปซูลนะครับเขาจะทานประมาณวันละ3แคปซูลในกรณีที่เป็นไข้หรือเป็นหวัดประมาณนั้นแหละนะครับมันจะเป็นยาสมุนไพรแบบโบราณโบราณของเราที่ใช้กันมาช้านานนะครับถ้าในกรณีที่ไม่มีที่เป็นแบบแคปซูลก็สามารถที่จะเด็ดใบกินนะครับก็ประมาณครั้งละ 2-3 ใบนับกินเพื่อที่จะป้องกันหรือแม้กระทั่งการรักษาพวกหวัดพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ได้นะครับมันก็เลยเนี่ยครับตอบโจทย์ทันทีว่าเกษตรของพวกเราแบบอินทรีย์แบบยั่งยืนเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่สามารถที่จะ ป้องกันความจนนะอันดับแรก2คือป้องกันโรคป้องกันอะไรหลายๆอย่างครับป้องกันทำให้คนเป็นนั่นเป็นนี่ สุดท้ายแล้วเนี่ยครับมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นการพึ่งพาตนเองครับซึ่งในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็ได้สอน ให้กับคนไทยได้ลองทำกันมาช้านานนะครับก็ ผ่านมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ยังคงมีคนเห็นในสิ่งเหล่านั้นและก็ยังคงมีคนแบบยังไปเน้นในเรื่องของเกษตรเชิงเดี่ยวกันอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นทางออกสำหรับการที่จะทำให้ชีวิตของคนเรามีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเหมือนกับที่ผมได้อธิบายไปตั้งแต่หลายๆคลิปที่ผ่านมาครับว่าสวนผมก็สามารถที่จะแบบเนี่ยครับก็ จะปิด ประเทศสัก1เดือนหรือ1 <laughs> หรือ1ปีเราก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองอยู่ได้แบบนี้ครับเพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่านี่ครับ นี่ครับเราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ระบบอะไรที่ผมก็วางไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่เป็นไฟฟ้าเราสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองจะดีที่สุดครับผม ก็มาดูกันวันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของพืชผักต่างๆที่มันสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 ได้ครับผักผลไม้ที่สะอาดและปลอดภัยก็ ทานเข้าไปเยอะๆนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแบบ หลายๆคนก็วิตกกันอยู่แม้กระทั่งผมก็เหมือนกันฟ้าทลายโจรถ้าท่านมีครับก็ ครั้งละ 3-4 ใบก็เคี้ยวกินได้เลยนะครับมันก็สามารถที่จะ ป้องกันได้ในระดับหนึ่งอันนี้คือฟังข้อมูลมานะครับก็เป็นประมาณนั้นนะครับผมก็ศึกษามาจากหลายๆที่เมื่อเช้าก็มีการสัมภาษณ์ไม่ใช่เมื่อเช้าก็เมื่อเช้าก็ได้ดูนะครับการสัมภาษณ์ของ จากพยาบาลหญิงท่านหนึ่งนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับท่านก็บอกว่ามันก็มีผลงานวิจัยที่รองรับอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่ามันจะรักษาได้แต่มันก็เนี่ยครับหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาตอนนี้ฟ้าทลายโจรก็หมดแล้วนะครับก็ลองไปหากินแล้วก็ลอง ไปศึกษาดูข้อมูลเพิ่มเติมอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมได้ทำและนำเสนอแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังเช้านี้สวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ